อาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก 1. ต้มยำกุ้ง ซุปร้อนๆ เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน ครบรส จัดจ้าน หอมสมุนไพร เป็นเมนูที่คนทั่วโลกต้องลองเมื่อมาเมืองไทย 2. แกงเขียวหวาน แกงกะทิสีเขียวอ่อนๆ ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น หอมมัน หวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือขนมจีนก็อร่อยลงตัว 3. ผัดไทย เส้นจันทร์เหนียวนุ่ม ผัดกับซอสสูตรเฉพาะ หวาน เค็ม เปรี้ยว ลงตัว โรยถั่วลิสงคั่ว ถั่วงอก และกุยช่าย 4. มัสมั่นไก่ แกงกะทิรสชาติกลมกล่อม หอมเครื่องเทศ นานาชนิด มีความหวานนำตามด้วยเค็มและเผ็ดอ่อนๆ จน CNN ยกให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก 5. ส้มตำ ไม่ว่าจะเป็นตำไทย ตำปูปลาร้า หรือตำซั่ว ก็ให้ความจัดจ้าน เปรี้ยว เผ็ด เค็ม ครบรส เป็นเมนูโปรดของใครหลายคนทั่วโลก แล้วคุณล่ะชอบทานอะไรกันบ้างคะ